สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาพบกับช่อง ฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ฟิสิกส์ by ครูโน้ตก็รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้นะครับในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับก็คือเห็นคุณครูหลายๆคนก็บ่นกันว่าโอ้ตอนนี้เวลาเราสอนออนไลน์นั้นเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช้ค่าโทรเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยต่อเดือนเนี่ยหลายพันนะครับในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้เต็มศักยภาพของเขานะครับวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้อยู่นะครับในปัจจุบันนะครับในการจัดการเรียนสอนออนไลน์ก็ดีในการอัปโหลดคลิปต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งการโทรไปตามเด็กนักเรียนก็ดีเนี่ยว่าผมใช้แพ็กเกจอะไรนะครับก็บอกคุณครูไว้เลยว่าเดือนละร้อยกว่าบาทคุณครูจะสามารถทำทุกอย่างตามที่ผมบอกเมื่อกี้ได้หมดเลยนะครับร้อยกว่าบาทเองอ่ะไปดูกันครับว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้นั้นเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีโฆษณาใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนผมเนาะผมมาแนะนำสิ่งที่ผมใช้แล้วผมคิดว่าดีนะครับแต่ว่าคุณครูคงจะต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันเนาะนะครับอ่ะสำหรับผมเนี่ยผมซื้อซิมอินเทอร์เน็ตเนี่ยจาก Shopee ผมจะไม่ใช้เป็นรายเดือนเพราะผมบอกผมรู้อยู่แล้วว่าเวลารายเดือนเนี่ยถ้าเราจะเอาเน็ตเร็วๆเนี่ยต้องเดือนละแปดร้อย เก้าร้อยเนี่ยต่อเดือนเป็นต้นไปนะครับมันถึงจะได้เน็ตที่คุณภาพค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ไม่จำกัดนะวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำนะครับคุณครูง่ายๆเลยคุณครูพิมพ์เข้าไปใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับแล้วครูพิมพ์คำว่าซิมเทพ นะครับ <laughs> พิมพ์คำว่าซิมเทพอันนี้ผมใช้บ่อยนะครับมันก็จะขึ้นซิมต่างๆเนี่ยขึ้นมาให้กับคุณครูทุกแพ็กเกจเลยนะครับทั้ง True ทั้ง ดี แท็ก ทั้ง เอ ไอ เอส ซิมไมอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนคราวนี้คุณครูจะต้องไปเลือกเอาว่าที่บ้านของครูนะครับมี อินเทอร์เน็ตตัวไหนที่ใช้แล้วดีครับสัญญาณเข้าถึงเนี่ยผมแนะนำให้คุณครูเลือกอันนั้นนะครับส่วนผมเนี่ยจะเลือกอันนี้คุณครูไปเลือกร้านเองนะผมไม่แนะนำร้านนะนะครับ คุณครูไปเลือกเองว่าร้านไหนน่าเชื่อถืออันนี้คุณครูต้องไปเป็นคนสังเกตละนะครับแต่ว่าโดยปกติผมก็จะสังเกตจากจำนวนคนที่ซื้อแล้วก็ดาวที่เขาให้ นะครับซิมที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเราเรียกว่าซิมเทพนะพอดีเน็ตบ้านผม เอ ไอ เอส เข้าถึงดีเนี่ยผมก็ใช้ใช้ซิมเทพ สังเกตว่ามันซิมเทพเนี่ยคุณสมบัติมันดียังไงหนึ่งครับมันโทรฟรีเลยครับหนึ่งปีครับซิมตัวนี้จะเป็นซิมราย รายปีนะครับก็คือจ่ายเงินครั้งเดียวหลังจากนั้นคุณครูไม่ต้องจ่ายเลยนะครับเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยมันประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทนะครับประมาณเนี้ยนะครับมีคุณสมบัติอะไรที่เป็นข้อดีบ้าง หนึ่ง โทรฟรีทุกเครือข่ายครับคุณครูจะโทรหา เอ ไอ เอส เอง True ดี แท็ก คุณครูโทรฟรีเลยนะครับครั้งละสามสิบนาทีหลังจากสามสิบนาทีมันจะตัดไปเนี่ยครับคุณครูก็โทรไปใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้เหมาะมากสำหรับการโทรตามนักเรียนนะครับโทรหาผู้ปกครองนะครับนะแล้วก็โทรติดต่อประสานงาน ถัดไปครับนี่สังเกตตรงนี้ครับเน็ตเนี่ยความเร็ว แปดถึงสิบ เมกครับมันเท่ากับเน็ตบ้านเลยเพราะฉะนั้นคุณครูใส่เอาไปในโทรศัพท์ปุ๊บแล้วคุณครูปล่อย Wi-Fi จากโทรศัพท์ตัวนี้มามันจะเหมือนคุณครูมีเน็ตบ้านเนี่ยติดตัวไว้เลยนะครับผมอะมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแล้วผมก็ใส่ซิมไปนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้แชร์ให้กับคนทั้งบ้านเลยครับเชื่อมต่อประมาณเจ็ดเครื่องได้นะครับกับซิมตัวเดียวนะแต่ปัจจุบันก็จะใช้อยู่ประมาณสี่เครื่องนะครับที่แชร์นะครับคราวนี้เน็ตของมันข้อดีของมันคือตรงนี้ครับมันไม่ลด speed คุณครูนะครับก็คือสามารถใช้แปดเมกเนี่ยได้ตลอดเลยนะครับยาวๆไปเลยนะครับสำหรับการ ยืนยันเนี่ยคุณครูจะไปยืนยันที่ศูนย์ก็ได้แต่ผมเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมจะโทรไปนะครับโทรไปลงทะเบียนซิมนะครับโทรไปลงทะเบียนซิมเดี๋ยวในซิมที่เขาส่งมาให้เนี่ยเขาจะแจ้งให้ครูทราบว่าคุณครูจะต้องลงทะเบียนซิมยังไงอันนี้ก็จะเป็น sim net ที่ผมใช้เพราะฉะนั้นผมจะจ่ายรอบเดียวครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เน็ตฟรีซิมฟรีใช้ได้หนึ่งปีไม่ต้องเติมเงินอีกต่อไปนะครับคุณครูก็สามารถใช้ตัวนี้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ได้นะครับเรียบร้อยนะบางบางเว็บไซต์หรือว่าบางช็อปเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเขามี เบอร์ให้เลือกด้วยสำหรับใครที่แบบอยากได้เบอร์มงคลเนี้ยนะก็ก็ลองไปเลือกดูนะครับส่วนร้านอย่างที่ผมบอกนะผมไม่ไม่ไม่แนะไม่บอกแล้วกันคุณครูไปเลือกดูเอาเอง ถ้าแต่ถ้าสำหรับคุณครูคนไหนที่รู้สึกว่า เออมันแพงไปนะครับมันจะมี sim net ที่เป็นลักษณะแบบเติมรายเดือนครับนี่แบบนี้ อ่ะนะครับก็คือซิมเนี้ยมันจะประมาณเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วคุณครูก็เนี่ยมันก็จะใช้ได้ฟรีสามเดือนอะไรแบบเนี้ยนะครับผมว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะครับดีกว่าคุณครูไปเสียเดือนหนึ่ง แปด เก้าร้อยมีให้เลือกเยอะมากนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็คงจะต้องไปเลือกตามความเหมาะสมของคุณครูเองเนาะผมก็ไม่แนะนำนะครับแนะนำว่า พิมพ์เข้าไปใน Shopee หรือ Lazada ว่าซิมเทพแล้วมันจะมีให้เลือกครับนะคุณครูอยากได้ค่ายไหนคุณครูเลือกเอา อ่ะเท่านี้เองนะครับก็คือในหนึ่งปีคุณครูก็จะใช้ค่าโทรศัพท์ทั้งหมดเลยนะหนึ่งปีเนี่ย ส สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่ต้องเติมค่าโทร ไม่ต้องเติมค่าเน็ตอีกต่อไปนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ไปดูนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนบางร้านเนี่ยมีถูกกว่านี้ก็มีนะ คุณครูไปเลือกดูเอาเองนะครับ แต่ว่าก็ตรวจสอบร้านที่ค่อนข้างได้มาตรฐานนิดหนึ่งคุณครูจะได้ซิมที่เอาไว้ใช้งานได้ตลอดทั้งปี ลองไปเลือกดูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยให้คุณครูนั้นประหยัดรายจ่ายในเรื่องของการโทรแล้วก็อินเทอร์เน็ตได้ โอเคนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าคุณครูต้องไปเลือกเองนะ ว่าจะใช้ซิมแบบไหน แต่ผมแนะนำว่าอันเนี้ยใช้ดี ผมใช้ซิมลักษณะแบบเนี้ยมาแล้วด้วยกันทั้งหมด สาม ปีต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น สาม ปีเนี่ยผมใช้เน็ตเนี่ยเดือนละร้อยกว่าบาทตลอดเลยนะครับ รวมทั้งค่าโทรด้วยนะครับ ดังนั้นก็คุณครูลองไปเลือกเอาให้ให้ เป็นไปตามความเหมาะสม ของที่บ้านครูปริมาณการใช้เน็ตปริมาณการโทรเนี่ยนะครับคุณครูก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะมีเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ